ไม่ได้เจอกัน
อาจารย์ใช้วิธีไหนในการรักษาทุกคนครับ
ครับ เบื้องต้นเนี่ยอาจารย์มีสองอย่างก็คือใช้ในเรื่องของพลังจิต
ครับ
ครับ ในเรื่องของพลังจิตอาจารย์เป็นคนเดียวในโลกที่สามารถรักษาคนตาบอดได้
ครับ
แล้วก็สองก็คืออาจารย์มีงานวิจัย
อืม ครับ
งานวิจัยเป็นแร่ธาตุสกัดสมุนไพร
ครับ
นะครับฉะนั้นมันจะควบคู่กันบางโรคที่เราใช้พลังจิตไม่ได้ก็จะต้องใช้ตัวนี้เข้ามาควบคู่ด้วย
อย่างโรคของผมเนี่ยอาจารย์เคยมีประสบการณ์ในการรักษามาแล้วหรือยัง
เคยมีครับ
ครับ
มีเคสหนึ่งอยู่ที่ เพชรบุรี
ครับ
นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเขาก็ออกข่าว
ครับ
เขาก็มีกระแสข่าวตอนช่วงก่อนโควิด
ครับ
นะช่วงก่อนโควิดเขามีกระแสข่าวก็เคยช่วยเขานะเขาก็เป็น
ครับ
ญาติของนักข่าว
อาจารย์ครับขอถามเลย
ครับ
วันนี้ ถ้าผมตกลงจะรักษาอาจารย์ ถ้าผมกินยาอาจารย์ฉีดยาอาจารย์ แล้วถ้ามันระเบิดเน่าไปเนี่ย สาธุอาจารย์
ครับ
ผม
นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะพี่จุดเริ่มต้นจากการป่วยเป็นโรคนี้เกิดจากอะไรคะพี่
จริงๆเริ่มต้นเราไม่รู้เลยเพราะว่าเราไปมาสิบกว่าโรงพยาบาล
จ้ะ
หมอแบบระดับประเทศ ไปมาเยอะมากไม่มีใครรู้ว่ามันคือโรคอะไร
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็ไปฉีดสเตียรอยด์ไปอะไรที่แบบว่าเป็น ระบบการรักษาแบบวิทยาศาสตร์ จากที่แบบว่าเคยฉีด วันหนึ่งเว้นสิบห้าวัน มันก็ต้องเข้ามาวันเว้นไปแค่เจ็ดวัน
อ๋อ
จนเว้นมาสามวันจนสุดท้ายเว้นเช้าต้องฉีดรอบเย็นต้องฉีดรอบ
โอ้โห
แล้วสุดท้ายคือพอมันมันปะทุปุ๊บเนี่ยเราก็รักษามาทุกแบบแล้วคือหมอแผนปัจจุบันหมอแผนโบราณ เราต้องกราบขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถรับ ความช่วยเหลือทุกเคสได้เข้ามาเป็นล้านอ่ะ ดังนั้นเราไม่ได้ว่ารับทุกๆเคสเราเราก็พิจารณาว่าอ่ะอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้สมุนไพรก่อนที่จะมาเป็นแผนปัจจุบันอ่ะเราใช้สมุนไพรมาช่วงหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วมันไม่ดีขึ้นมันแย่ลง
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าสมุนไพรไม่ดีแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับร่างกายเขาเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้มากพอที่เราจะแบบรับมือได้พอปัจจุบันเรา
ค่ะ
ดีที่สุดก็คือว่าเราไปหาหมอที่ที่โรงพยาบาลจุฬาแต่อาจารย์หมอเขาก็น่ารักเขาก็บอกเราว่าเออเป็นเป็นโรคที่เราต้องควบคุมควบคุมด้วยตัวเองแล้วมันมันจะหายก็จะหายด้วยตัวมันเองเหมือนกันเพียงแต่ยาเนี่ยมัน
นักข่าวก็มาสัมภาษณ์มาอะไร แล้วก็แผลเนี่ยถ้าสามวันถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะเลิกเป็นฤาษีนี่คือเราอยากช่วยเขาจริงๆเราถึงเอาเอาอะไรก็ช่างในหัวเราเนี่ย วางเป็นเดิมพันเพราะเรารู้เราเข้าใจว่าเราช่วยเรื่องเหล่านี้ได้ นะแต่ทุกวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยพี่วิเนพี่ไมเอ่อพี่พี่เมฆนะหัวเราะสนุกสนานเฮฮามีความสุขและผิวหน้าตอนนี้เปลี่ยนแปลงแล้ว หล่อขึ้นแล้วผิวแห้งแผลแผลนี่ตกสะเก็ดหลุดล่อนไปเกือบทั้งตัวแล้ว มือจากกำไม่ได้อยู่เงี้ย
อ
นะจับอะไรไม่ได้
ืม
ล้างก้นเองไม่ได้ตอนนี้มือกำได้แล้ว
โอ้
นะนี่คือทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงภายในแค่ห้าวัน
อือหือ
ที่อาจารย์มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอยาก เดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้รู้ความรู้สึกของวิเมฆว่า อ่ะลอง <laughs> ต้อง
ขอบครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง แต่ผม ฟังที่อาจารย์เอกพูด ก็มั่นใจมาก มั่นใจจนผมต้องลอง สุดท้ายแล้วพอลองปั๊บแรกๆผมไม่ไม่อยากลองเลยหรอกแผลผมก็ฉีดได้ผมผมผมไม่ได้กิน มันก็แค่กินมันแค่ฉีดเนาะผมลองฉีดสามวันเอ้ย ฉีดไปฉีดมามันแห้งเลยเอ้ยถามเอเอบอก โอ้ยแห้งจริงๆถามน้องเราแห้งจริงๆโอ้ยหน้าสีชมพูภายในวันสองวันโอ้เฮ้ยอุตริกันหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนผมเรียกมาคุยบอกเฮ้ยอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วเอาเอาชัวร์ๆอย่าคือมันกับ เอาใจคนคนป่วยเนาะ โอเค แต่เมื่อคืนเนี่ยผมหายข้องใจ แต่สิ่งเนี้ยสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ เมื่อไหร่ตุ่มมันก็มีขึ้นบ้างเนาะ ตุ่มมันจะหายหายมันจะหยุดหยุดขึ้น ไม่มีขึ้นไม่ขึ้นเลยดีกว่า วันวันนี้วันประมาณสิบเมตรได้มั้ง ไม่อยากมันขึ้น แล้วก็ไม่อยากคัน สิ่งที่ผมอยากได้แต่เรื่องแผลนี่ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แผลนี่ดีมาก แผลนี่ที่ขาที่ข้อเท้าดูได้เลย ดูได้เลยหน้านี่ดูได้เลยจากวันแรกวันคุณไปดูผมผมโพสต์วันที่สามยี่แปดยี่เก้าที่ผมโพสต์เล่นๆไว้ในใน ติ๊กต็อก หน้าผมสีอะไร วันนี้คุณดูหน้าผมสีเปลี่ยนไปหรือเปล่าเอาซูมให้ชัดๆเขาจะได้เห็นแล้วคุณไปเปรียบเทียบเอาเองคุณไม่ต้องมาบอกว่า ผมอุตริผม เอ่ออวยอวดผมไม่อวดหรอก ผมจะแช่งด้วยผมจะบอกให้ผมจะแช่งอาจารย์เอกนี่ ให้ตายตามผมถ้าเกิดว่ามันทำให้ผมนะเพราะทำให้ผมเจ็บอีกอีกรอบนะ
อาจารย์เอกเอาคอขึ้นเขียงมาแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ผมแช่งจริงๆผมไม่กลัวหรอกผมพูดต่อหน้าผมไม่ใช่คนแบบไม่ลูกผู้ชายผมผมคือผมผมไม่ใช่
และมีตัวหนึ่งนะฮะ
อยากเหมือนกับใครมาหลอกผมเงี้ยคือเหมือนกับใครมาหลอกให้เราเจ็บอีกรอบเงี้ยเราไม่ไหวแล้วอะ เราโดนมาแล้วอีกนะ คือไม่ใช่ว่าเราอยากหวังอยากว่าอะไรอาจารย์ คือไม่ใช่อยากอยากจะทำนู่นว่าพูดนู่นพูดแล้วพูดบางผมว่าพูดแรงไหมมันไม่ได้อยากพูดแรงหรอกครับแต่พูดให้รู้ว่าเฮ้ย ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณถอยไปเถอะ
อืม
คุณไปไกลๆเถอะคุณไปเลย
เพราะคนหวังดีมีเยอะ
ถ้าไม่มั่นใจคุณจะมาขายของคุณจะมาลองของคุณจะมาช่วยพี่เอกมันได้ฟื้น ทำหากินด้วยฟื้นด้วย สร้างกุศลสร้างบารมีด้วยกันครับ ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ เชื่อผมสิครับ รับรองถ้าคุณถ้าคุณถ้าผมบอกว่าใช่ก็คือใช่ถ้าผมบอกไม่ไม่ใช่ถ้าผมไม่พูดแสดงว่าคือผมถ้าหากว่ามันไม่ใช่ผมจะไม่พูด ผมจะไม่ยืนยันให้ผมจะไม่พูด อ๋อ ก็แล้วแต่ครับผมก็บอกอ๋อแล้วแต่ครับแล้วแต่คนไม่ครับไม่แล้วแต่คนนะครับ ถ้าคุณเป็นเหมือนผมหรือเบากว่าผมหนักกว่าผม สบาย คุณรอดแล้ว คุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องไปวิ่งโรงพยาบาลโน้นโรงพยาบาลนี้อะไรมากมาย อ่ะคุณกินโรงพยาบาลก็รักษาคุณไปรักษาไปโรงพยาบาลธรรมดาคุณ